ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า นำกำลังพลทดสอบสมรรถภาพร่างกายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันพุธที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกา ที่หน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษณ์ศรีวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพร่างกายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลของกองทัพบก มีขีดความสามารถทางระดับบุคคลและในระดับหน่วย ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ โดยกองทัพบกกำหนดให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพบก ดำเนินการทดสอบสมรรถภาพร่างกายปีละสองครั้งในเดือนมีนาคม และเดือนสิงหาคมของทุกปี ดังนั้นหน่วยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า จึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น ตามนโยบายของกองทัพบก ซึ่งกำหนดคะแนนเฉลี่ยเกณฑ์ผ่านร้อยละ ห้าสิบห้า ปฏิบัติการทดสอบจำนวน สาม สถานีคือ สถานีท่าลุกนั่ง สถานีท่าดันพื้น และสถานีวิ่งระยะทาง สอง กิโลเมตร และแยกผู้ทดสอบตามเกณฑ์กลุ่มอายุจำนวน สาม กลุ่ม ชุดแพทย์โรงพยาบาลค่ายกฤษณ์ศรีวราตรวจวัดค่า บี เอ็ม ไอ และให้บริการทางการแพทย์ มีกำลังพลนายทหาร นายสิบ ลูกจ้าง และพนักงานราชการของหน่วยร่วมทดสอบร่างกายอย่างพร้อมเพรียง ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิบนาทียี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ